ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมปังๆนะไอ้สัตว์วันนี้อยู่ที่สล็อตค่าย PG อยู่ที่เกมนี้อีกแล้วตลาดน้ำอัมพวาไอสัตว์ไม่ใช่หรอกมันอ่านว่าเฮียอะไรไม่รู้แต่เกมนี้กูเคยเล่นไปแล้วแหละกูจะเล่นวนเรื่อยๆแหละจะรีวิวให้พวกมึงดูว่ามันเข้าง่ายเข้ายาก ยังไง ตารางการจ่ายเป็นภาษาอังกฤษเหมือนเดิมไอ้เฮีย bet 12 บาทซื้อ free spin 900 bet อ้าว600กูต้องซื้อ900ดิสัตว์เอ้ยใครอยากรวย add มาเลยที่ @88 YouTube นะพวกมึง add ก่อนรวยก่อนไอสัตว์กิจกรรมดีๆมีเพียบโปรโมชั่นอีกมากมาย add มาดิรอเฮียอะไร12 free spin นะ900 บาทซื้อมา ไป ดูก่อนว่าตัวคูณตัววายเป็นไรอ้าว มา เรียบร้อยไอสัตว์ดอกแรกก็เปิดซิงเลย ไอ้เหี้ยโอ้โห อาฮะ ไปต่อไหมไปต่อโอ้โห combo ไม่หยุดไอ้สัตว์แล้วก็หยุดแล้ว big win เลยเหี้ย โอ้โห นี่แค่ดอกแรกเปิดหัวยังสวย328 บาทยังไม่หมด free spin นะไอ้สัตว์เอ้ย กูแนะนำเลยภาพสวย PG แตกง่ายก็ PG เล่นบ่อยก็ PG กูนี่แหละไอ้สัตว์ แต่พวกมึงอย่าลืมนะเว้ยใครอยากรวยมึง add มาเลยที่ @88 YouTube ตอนนี้กูยังไวตัวคูณ ยังคูณไม่หยุดเลย big win เลยเฮีย ไอ้สัตว์เอ้ย โอ้โห mega win เท่าไร567ไอ้เฮีย เป็นไง ขาดอีก4 บาทจะเท่าทุนแล้วไอ้เฮีย ใครอยากรวยมึง add มาเลย @88 YouTube กิจกรรมรอพวกมึงอยู่อีกเพียบเลย โปรโมชั่นอีกมากมาย add มาดิรอเฮียอะไรอ่ะมึงดูกูนี่วายยังไม่หยุดคูณยังไม่หยุดเลยไปต่อไอสัตว์เอ้ยต่อเฮ้ย หยุดแล้วไอ้เฮียเอ้ยสิแล้วได้147 บาท เอาละเอาละตอนนี้กูเกินทุนแล้วไอสัตว์ ทุน900โอ้โห ซื้อ free spin นั่งมองดูเฉยๆไม่ต้องกดเฮียอะไรเลย สบายใจเฉิมเลยสัตว์ เกมปังๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กูด้วย big win แล้วเฮียเอ้ยโอ้โห ไอสัตว์264 บาทไอเฮีย ธรรมดาที่ไหนล่ะไอสัตว์กูแนะนำเลยพวกมึงไปเล่นดูทั้งหมดทั้งมวลกูได้มาเท่าไหร่1,047 บาทไอสัตว์เกินทุนเกินกำไรไม่ล่ะฝากไปด้วยค่าย PG อย่าลืมพวกมึงใครอยากรวย add มา88 YouTube @88 YouTube กด Subscribe กดกระดิ่งให้กูด้วยไอ้เหี้ย